สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรา มาแย่ไข่ รังมดแดงครับ อาหารชั้นสูงของภาคอีสานบ้านเรานะนะครับ นี่นะ เราลองแกะดูแล้วมันมีไข่แล้วนะ มันอยู่ต้นอะไรเนี่ย นี่มีสองรังเห็นไหมเนี่ยรังข้างล่างนี่ก็ใช่นะครับนี่รังข้างล่างก็ใช่ครับ นี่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 รังข้างล่างครับ แค่สองรังก็โอ้โห เดี๋ยวจะทอดไข่ครับ วันนี้ทอดไข่มดแดงครับ มันมีมดขึ้น ใน สามารถซูมได้นะ เพราะว่า ผมใช้ไม้กันสั่นครับนี่ โอ้ มันกำลังท้าทายเรา นี่ เดี๋ยวสักครู่ครับเราจะ ใช้ เอาแค่เขย่าลงอันนี้อย่างเดียวนะเราไม่เอาเยอะเท่าไหร่ครับเราแค่ ทอดไข่แค่นั้นนะครับ นี่ ที่มันตกลงมาแล้ว ใส่ข้างล่างนี่ อ่า
คือความ
อุ้ย
อืมอยู่ข้างล่าง
นี่ได้มาแล้ว
นี่นี่มันอยู่ทางนี้นะ
เอาแค่นี้พอพอ
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ที่มันติดอยู่กิ่งข้างล่าง
เออ โอ้มันยังติดอยู่ครับ เนี่ยยังติดอยู่ครับ เราต้องเอาเขย่าใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาอันนั้นมาเดี๋ยวก็เขย่าให้ ใครใครเคาะเคาะกัน นี่โหเยอะเลยครับยังเยอะเลย นี่ เราไม่ได้ยังยังไม่ได้เขย่าครับ แค่เคาะนิดเดียวครับ จริงๆเรามีตัวที่ ยังอีกรังหนึ่งครับรังหนึ่งอยู่ข้างในครับ เรากินบะ หมดหมดวิ่งโชว์ โอ้โหหมด รอยฮะแค่นี้ก่อนนะทุกคน นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับอาหารชั้นสูงครับ คือ ไข่ มดแดงครับ มันเป็นแม่เป้งนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บแม่เป้งนะครับมาทอดกับไข่นะครับวันนี้เป็น ทอดไข่ กับแม่เป้งนะครับ นี่นะอาหารชั้นสูงครับ เราต้องแยก ให้หมดก่อนนะ วิธีแยกก็ง่ายนิดเดียวครับ นี่ แต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะใช้ไม้ก็ได้ ไม้แล้วก็พวนพวนพวนเสร็จปุ๊บมันก็ แม่เป้งมันก็จะร่วงนะ แม่เป้งจะร่วงลงน้ำแล้วก็เอาตัวเนี้ย โยนลงไปนี่ก็ได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมดมันก็ฟื้น นี่เห็นไหมเนี่ย นี่ฮะ เราก็จะเอามดออกนะฮะนี่ ให้เป้งแล้วก็ นี่มดนะ นี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะแม่เป้งก็เริ่ม อยู่ละเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะไปเก็บแม่เป้งนะฮะ นี่ฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวสักครู่ฮะเดี๋ยวจะทำ วิธีการทำไม่ เอาเม็ดเป้งใส่กับไข่นะครับ ขอบคุณที่ตามชมนะครับวันนี้หกนาทีกับ การเอาเม็ดเป้งนะครับ น่าจะต้น ต้นอะไรเนาะนะ อยู่ดีอยู่อยู่ต่ำๆเนี่ยเพราะบ้านผมมันอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ บรรยากาศนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเก็บแม่เป้งก่อนนะครับทุกคน ให้ดูต่อเลยนะครับนี่ แม่เป้งมาแล้วครับเขย่าเขย่าเขย่า เห็นไหมมันจะอยู่ในหม้อละตอนนี้ นี่แม่เป้งล้วนๆ หรือไข่มดแดงฮะ แต่มันก็จะเป็นเกือบเป็นแม่เป้งแล้วนะ บางตัวมันก็เป็นละ อาหารชั้นสูง เสร็จแล้วก็เรามาใส่จานใส่จานก็ เราไข่สัก สองฟองสามฟองก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะเอามาเอาไข่ นี่นะ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาทอดไข่นะฮะ ไม่เป้งได้มาแล้ว
ไข่มดแดงไม่เป็น
มันมีแม่เป้งด้วยนิดหนึ่งแล้วก็มีไข่มดแดงนะ ตัวนี้ทอดอร่อยนะ ถ้าหลายๆคนอาจจะอันนี้แค่รังน้อยๆนะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไข่มานะครับ นี่นะ ต้องให้ติดตาม อี พี สองแล้วนะครับเผื่อผม ว่าจะถ่ายเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวจัดให้นะฮะกับบรรยากาศนะครับ ทอด ไข่ใส่มดแดงครับ